ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นชุดอุปกรณ์โอลิงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมมีหลายไซส์นะครับ สมาชิกทุกท่านมีหลายไซส์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับนักประดิษฐ์นะครับผม สำหรับนักประดิษฐ์เอาไปใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยนะครับ มีหลายไซส์นะครับ สมาชิกทุกท่านย้ำมีหลายไซส์มาก มันจะมีไซส์อะไรบ้างมาชมกันนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็น สิบแปด สิบแปด ไซส์นะครับ สมาชิกท่านก็จะมีอ่าสาม สามคูณหนึ่ง ยี่สิบ พี ซี ก็คือ ยี่สิบ ตัวนะครับผม หกคูณสามนะครับ ยี่สิบ พี ซี นะครับ แล้วก็จะมีบางส่วน เก้าคูณสอง อะไรพวกนี้นะครับผม ห้า พี ซี ก็ตามสเปคตามนี้เลยนะครับผม มีทั้งหมด สิบแปด สิบแปด ไซส์นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ บางไซส์ก็ ยี่สิบ ตัว บางไซส์ก็ ห้า ตัวนะครับผมคละกันไปนะครับผม คละกันไปนะครับ โอเค ท่านใดอยากได้บ้างครับสำหรับโอลิงชุดนี้นะครับผม คือไม่ต้องไปหาร้านค้าเพิ่มครับ หายากครับผม ซื้อชุดนี้ไปท่านจะได้ได้ใช้แน่นอน สำหรับนักประดิษฐ์นะครับผม ราคานะครับผม ราคากล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม กล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศ มี ยี่สิบ กล่องครับผม ยี่สิบ ยี่สิบ นิดๆนะครับ สินค้าเข้าแล้วครับสำหรับ นักประดิษฐ์นะครับผมสายล่านะครับ พลาดไม่ได้ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีต่อหนึ่งกล่องครับผม มี ยี่สิบ กล่องโดยประมาณครับผม โอเค ช่องทางการติดต่อนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผม แอดมาสอบถามกันได้นะครับ โอลิงครบชุด สิบแปด ไซส์นะครับผม ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรี โอเค วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สนใจสินค้านะครับ แอดไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกดอ่ารูปเพิ่มเพื่อนนะครับ มุมขวาบนครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผม อ่าแอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร